สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าน่ากังวลใจมาคุยกันนะคะ มีการคาดการณ์กันว่าปี 2568 เนี่ย ประเทศไทยเราอาจจะมีผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ เกือบเกือบ 9,000 คนเลยนะคะ แล้วก็ผู้ติดเชื้อสะสมที่ยังมีชีวิตอยู่ อาจจะสูงถึงกว่า 560,000 คน ตัวเลขน่าตกใจจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันถึงสถานการณ์ HIV ในบ้านเรา รวมถึงความเข้าใจผิดๆ เกี่ยวกับการใช้ถุงยางอนามัยด้วยค่ะ อ้างอิงจากข้อมูลที่เรารวบรวมมานะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมปัจจุบัน แล้วก็ความเชื่อบางอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการป้องกันโรคได้ค่ะ
ครับ คือปัญหาหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงก็คือว่า มีผู้ติดเชื้อจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อ
ค่ะ
ทำให้เกิดการแพร่เชื้อต่อไปโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน ซึ่งอันนี้เป็นช่องทางหลักเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลที่น่ากังวลเพิ่มอีกนะคะ คือแค่ปีนี้ปีเดียวมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ไปแล้วกว่า 1,200 คน ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนว่า เรื่องนี้ยังใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะมีความเสี่ยงไปแล้วนะครับ อย่างเช่น มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันเนี่ย ก็ยังพอมีทางเลือกอยู่ คือยาเป๊ปหรือ PEP นะครับ Post Exposure Prophylaxis ยาตัวนี้ต้องเริ่มทานภายใน 72 ชั่วโมง หรือ 3 วันหลังมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ต้องทานต่อเนื่องไปอีก 28 วัน อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญมาก ๆ ที่ควรรู้ไว้เลยครับ เหมือนเป็นตะข่ายนิรภัยด่านสุดท้าย
อ๋อ ค่ะค่ะ 72 ชั่วโมงหลังเสี่ยง ซึ่งอันนั้นก็คือทางเลือกหลังเกิดความเสี่ยงไปแล้วเนาะ แต่แน่นอนที่สุดการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็นำเรามาสู่เรื่องสำคัญเลยก็คือถุงยางอนามัย ที่แม้เราจะรู้ๆกันอยู่ว่าป้องกันได้ดีมากตามข้อมูลสสสบอกว่าถึง 98%ถ้าใช้ถูกวิธี แต่ก็น่าแปลกนะคะที่ยังมีความเชื่อผิดๆตามมาเยอะมากเลย อย่างเรื่องแรกเลยค่ะ ที่ได้ยินบ่อยมาก ใส่ถุงยางสองชั้นจะปลอดภัยกว่าเดิม จริงไหมคะ
อ๋อ อันนี้ไม่จริงเลยครับ ไม่จริงเลย แล้วก็อันตรายกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ คือการเสียดสีกันระหว่างชั้นของถุงยางเนี่ย มันจะทำให้ขาดง่ายขึ้นมากๆ เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ซ้อนกันแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กลายเป็นว่าที่คิดว่าปลอดภัยกว่า กลับไปเพิ่มความเสี่ยงซะอย่างนั้น แล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่คนก็ยังสงสัยกันอยู่ คือจำเป็นไหมคะว่าต้องใส่ตั้งแต่แรกเลย หรือว่ารอใส่ตอนใกล้ๆจะเสร็จก็ได้
อันนี้สำคัญมากครับ ควรจะต้องใส่ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มสอดใส่เลยนะครับ เพราะว่าในน้ำหล่อลื่นที่ออกมาตอนแรกๆเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีเชื้อโรค หรืออาจจะมีอสุจิปนเปื้อนออกมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นการใส่ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันที่มันครอบคลุมกว่า ทั้งเรื่องของโรคติดต่อ และก็เรื่องการตั้งครรภ์ด้วยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นอยู่แล้วล่ะคะ เช่น กินยาคุม หรือว่าฉีดยาคุมอยู่ แบบนี้ยังจำเป็นต้องใช้ถุงยางอนามัยควบคู่ไปด้วยอีกไหมคะ
จำเป็นมากครับ คือต้องเข้าใจว่าวิธีคุมกำเนิดแบบอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะกินยา ฉีดยาหรือฝังยาเนี่ย มันป้องกันได้แค่เรื่องการตั้งครรภ์เท่านั้นเอง แต่ว่าไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HIV หนองใน ซิฟิลิส หรือโรคอื่นๆ ดังนั้นถุงยางอนามัยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ เพื่อป้องกันโรคเหล่านี้
อืม ค่ะ อีกประเด็นที่คนมักจะกังวลกันก็คือเรื่องที่ว่าถุงยางมันขาดง่าย ไม่น่าไว้ใจ เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
จริง ๆ แล้วนะครับถุงยางอนามัยที่ผลิตได้ตามมาตรฐานสากลเนี่ยแล้วก็ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี เก็บรักษาอย่างถูกต้องไม่หมดอายุ โอกาสที่มันจะขาดเองเนี่ยน้อยมากๆเลยครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักจะมาจากการใช้ผิดวิธีมากกว่า หรือว่าการเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม เช่นเก็บไว้ในที่ร้อนๆหรือว่ามันหมดอายุไปแล้ว อะไรแบบนี้ครับ ไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์เองโดยตรง
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องของขนาดล่ะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หาขนาดที่มันพอดีกับตัวเองไม่ได้
ครับสมัยนี้ต้องบอกว่ามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ผู้ผลิตเองเขาก็ทำออกมาหลายขนาดหลายรูปแบบเลย เพื่อรองรับความแตกต่างหลากหลายของผู้ใช้งานอยู่แล้ว การเลือกขนาดที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทั้งต่อประสิทธิภาพในการป้องกัน แล้วก็ความรู้สึกขณะใช้งานด้วยครับ
ค่ะ แล้วความเชื่อสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็คือเรื่องที่ว่าการพกถุงยางอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายเท่านั้น
ครับ ถ้าเรามองในภาพกว้างๆนะครับ นี่มันก็ปี 2025 แล้วเนอะ การดูแลสุขภาพและความปลอดภัยทางเพศเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกๆ คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถพกถุงยางอนามัยได้ ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลยครับ คือการเตรียมพร้อมเอาไว้เนี่ยสำคัญที่สุด อย่างที่เขาว่ากันว่ามีแต่ไม่ได้ใช้ ดีกว่าพอจะใช้แล้วไม่มีนะครับ มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็ต่อคู่ของเราด้วยครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ HIV ในประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องให้ความสำคัญมากๆ การตระหนักรู้ถึงทางเลือกอย่างยาเป๊ปหรือ PEP นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้อง ด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจริง ๆ ไม่ใช่จากความเชื่อผิดๆเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยของการป้องกันค่ะ
ใช่เลยครับ และข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า เราจะทำยังไงกันดี ให้สังคมของเราสามารถก้าวข้ามความเชื่อผิดๆที่มันอาจจะฝังรากลึกเกี่ยวกับเรื่องเพศ เรื่องความปลอดภัยพวกนี้ไปได้ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็กล้าที่จะป้องกันตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ครับ